พี่แป้งชื่อเด็กหญิงอะไรนะคะ
อานันที่ละคน ชื่อว่าน้องพิงแบม แบม
อนันทิยากรนามสกุลอะไร สิงห์อะไร
สิงแจ่ม
อยู่ห้องอะไรคะ
ห้องอนุบาลสาม
เฮ้ย พูดไหม
ห้องอนุบาลหนึ่งทับสอง
อ่า ห้องครูอะไร
ห้องครูอี
กับ
กับครูอ้อย
เพื่อนพี่แป้งมีชื่ออะไรบ้าง
ชื่อยาตา
ชื่ออะไรอีก
ชื่อเจ้านา
ชื่ออะไรอีก
ชื่อโฟโต้
ชื่ออะไรอีก
ชื่อ ฮะ อะไร อะไร
มีลิเดียไหม
นี่
ชื่ออะไรลิเดีย มีใครอีก มีปันปันอะไร
ปันปัน
เออ ปันปันก็มีด้วย ใครอีก นึกออกไหม นึกไม่ออกเลยเหรอ โอเค โอเค อ่ะ เขียน เขียนเบิร์ดนกให้เจ้านายดูสิ เขียนบีเบิร์ดนกสิ
ทำไม ทำไมไม่เป็น เจ้านายล่ะแม่
ค่ะ เดี๋ยวแม่จะส่งให้เจ้านายดูด้วย
ไม่บอกเจ้านาย ไม่ เขียนชื่อให้เจ้านาย
อ่ะ บอกเพื่อนๆสิ พี่แป้งขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ดูแม่ขอด้วยนะคะ ถ้าเราคลิปนี้ขอลาไปก่อน
บ๊ายบาย
ที่มีมีคำถาม
คำถามอะไรคะ
ที่มีคำถาม การตรงดู
ถามคำถามว่าอะไร ถามคำถามว่าพี่แป้งชื่อจริงชื่ออะไรใช่ไหมคะ
ที่อ่านนันที่ละพร
ค่ะ ถามคำถามเพื่อนๆหรือยังเนี่ย จะลาเพื่อนๆยังนี่บอกเพื่อนๆสิ
จะลาเพื่อนเพื่อนแล้ว
อ่ะบ๊ายบาย ถ้างั้นบ๊ายบาย